สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อนเพ
ค่ะ
รายการที่เภสัชกรร้านยากรุงเทพ
จะอยู่เป็นเพื่อนของคุณ
คอยดูแล
ทุกที่
ทุกเวลาอยู่กับผมครับเพเปมเภสัชกรสุรวัตรลุ่งพาณิชย์ครับผม
และเพขวัญขวัญฤทัยแววสง่าค่ะ
อ่าตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านยากรุงเทพสาขา
รามคำแหงยี่สิบสี่แยกสิบแปด
รามคำแหงยี่สิบสี่นะ
ค่ะซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดคุยกับเพื่อนเพของเราค่ะ
ครับ
ซึ่งเขาอยู่ในฐานะของคุณแม่ลูกสองอ่า
อ่านะครับ
เราจะมาพูดคุยกับเขาแลกเปลี่ยนความรู้กันในฐานะคุณแม่อ่ะจะทำอย่างไรดีเพื่อที่จะทำให้ลูกของเขาเนี่ยค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ถ้าเกิดทุกคนพร้อมมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับเพื่อนเพจของเราเลยดีกว่าครับผม
ไปกันเลย
ไป
ค่ะ
ตอนเธอไม่สบายไม่ต้องหนักใจมาคุยกับฉัน แม้กลางคืนกลางวันแค่ทักบอกกันให้ฉันปลอบใจ ฉันจะดูแลเธอและเฝ้าบอกเธอด้วยความห่วงใย อยากให้เธอหาย เพราะเราคือเพื่อนกัน เพราะเธอคือเพื่อน
พี่มนต์สวัสดีครับพี่มนต์สวัสดีครับ
อยากจะมาแบบพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะพี่มุนในฐานะคุณแม่เนาะมีการดูแลลูกๆยังไงนะคะ
อืม
เพื่อแบบให้เขาแข็งแรงแล้วก็อยู่กับโรคระบาดแล้วก็โรคปัจจุบันของเราเนี้ยค่ะยังไง
อืม
ได้เลยค่ะยินดี
อ่า ผมว่าหัวข้อนี้น่าจะคุยกันยาวเดี๋ยวเราไปเอ่อหาที่นั่งคุยกันดีกว่านะเดี๋ยวจะปวดคงปวดเข่ากันนะยืนนานไม่ค่อยดีโอเค
อ่าฮะ
ร้านไหนดีคะส้มตำรักดี
รักดีเหรอครับผม
เออ
น่าสนใจ
ร้านนี้ร้านเด็ดต้องลองนะคะ
อ่าโอเคเดี๋ยวให้พี่มุนนำนำเลยดีกว่าครับผม
ได้ค่ะ
ไปไปกันเลย
โอเคครับเดี๋ยวพี่มุนนำทางเลยฮะ
ใช่ใช่
อ่ะที่นี่คือที่ไหนครับพี่มุน
ที่นี่คือร้านส้มตำรักดีนะก็อยู่ข้างๆร้านยากรุงเทพประจำซอยรามคำแหงยี่สิบสี่แยกสิบแปดด้วยค่ะ
อ่าเมื่อกี้นะครับเรายังไม่ได้ให้พี่มุนแนะนำตัวเลยนะครับเดี๋ยวให้พี่มุนแนะนำตัวก่อน
ใช่
ได้เลยค่ะพี่มุนนะคะเภสัชกรไมมุนเกาสุรัตน์ค่ะเป็นเภสัชกรประจำร้านยากรุงเทพนะคะสาขารามคำแหงยี่สิบสี่แยกสิบแปดค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้ที่ขวัญได้เกริ่นไปแล้วแหละว่าอยากจะมาขอพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เนาะอยากจะทราบอะค่ะว่าตอนนี้ลูกๆของพี่มุนนะคะอายุเท่าไหร่กันบ้างแล้วคะ
อืม
ตอนนี้มีกันสองคนนะคะคนแรกพี่คนโตห้าขวบกว่าๆค่ะ
อืม
อืมห้าขวบ
ส่วนน้องคนเล็กเนี่ยคือวัยสี่เดือนวัยแบบเบาะ
แม่บอกอ่ะในฐานะที่พี่มูลเป็นคุณแม่
ค่ะ
ค่ะคือมีวิธีดูแลลูกๆให้ร่างกายแข็งแรงอย่างไรบ้างคะ
ค่ะหลักๆเลยเนาะถ้าเรื่องของดูแลภายนอกนะคะก็คือออกจากบ้านจะต้องใส่แมสค่ะพกเจลแอลกอฮอล์ไว้ในกระเป๋าเสมอ
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะกลับมาถึงบ้านถอดแมสทิ้งไปล้างมือล้างเท้าให้สะอาดทุกครั้งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ส่วนถ้าในเรื่องของภายในเนาะก็คือจะเร่งให้เขาออกกำลังกายนะคะ ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนอนหลับพักผ่อนให้พอ
อื
ค่ะ
อืม
ม
มีทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเลยค่ะ
อ่าฮะเรื่องของการออกกำลังกายเราจะให้เขามีการออกกำลังกายหรือใช้กำลังยังไงดีครับผม
ภายนอกใช่ค่ะ ค่ะ อย่างตอนนี้นะคะ พี่คนโตเนาะ โรงเรียนเขาจะปิด เราก็จะต้องรับมือด้วยการจัดกิจกรรมตามที่เรากำหนดไว้ อย่างเช่นเรื่องของการออกกำลังกาย ก็จัดให้เขาโยนบอลหรือเตะบอล อย่างบ้านพี่มีบริเวณข้างๆบ้านมีพื้นที่เล็กน้อย ก็ให้โยนบอลเตะตีแบดเขาฝึกกิจกรรมที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ เตรียมตะกร้า เตรียมลูกบอลเล็กๆสักสี่ห้าลูก ให้เขาฝึกโยน
ค่ะ
ฝึกโยนเขาก็ได้เริ่มใช้กำลังแล้ว
อ๋อ
ถ้าไม่มีอุปกรณ์ให้เขากระโดดค่ะ
อา
กระโดดไปด้านหน้าไปด้านหลังนับ
อืม
อืม
ครั้งก็ได้ค่ะ
เออ
ส่วนน้องเล็กนะคะ
ไม่รู้
สี่เดือน พี่
อ่า
ค่ะ
ก็จะมีวิธีให้เขาออกกำลังกาย ก็คือเขาจะเริ่มฝึกลงน้ำหนักเท้าได้ เราก็จะประคองใต้รักแร้เขา
อืม
แล้วก็ให้เขาค่อยๆลงน้ำหนักทีละนิดทีละนิด
อ๋อ อ๋อเหมือนเป็นเป็นการเรื่องของการหัดเดินด้วยอะไรด้วยอ๋อ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เรื่องของการออกกำลังกายไปแล้วแล้วทีนี้ในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนนะคะ
การออกกำลังกาย อ่า
พี่มุนดูแลลูกยังไง พาลูกเข้านอนยังไงคะ
หลังจากทานข้าวเย็นเสร็จแล้ว เราก็จะเตรียมตัวอาบน้ำกันค่ะ หกโมง หกโมงครึ่งเนาะ ทุ่มหนึ่งคือต้องพร้อมเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้านอน
อืม
ค่ะ
อืม
เข้านอนอ่านนิทานก่อนนอน อันนี้คือกิจวัตรประจำวัน สองทุ่มคือเข้านอนอ่านนิทาน แล้วหลังจากนั้นเด็กก็จะได้เริ่มพักผ่อนเต็มที่ แล้วก็ช่วงที่เขาได้พักผ่อนเต็มที่ค่ะ ร่างกายก็จะได้ซ่อมแซมจากส่วนที่เขาได้เสียสละพลังงานตอนที่ออกกำลังกายไป คือถ้าน้องเขาได้เข้านอนตรงเวลาเนาะ
บ้าง
ปกติโกรทฮอร์โมนเราจะหลั่งช่วงประมาณสี่ทุ่ม
อา
แต่ไม่ใช่ว่าเราจะนอนสี่ทุ่มแล้วถึงจะได้รับโกรทฮอร์โมนเลยนะคะเราจะต้องนอนล่วงหน้าก่อนอย่างน้อย
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเหตุเป็นผลกันว่าควรจะนอนตั้งแต่สองทุ่มเพื่อที่จะรอรับโกรทฮอร์โมน
อืม
เมื่อร่างกายเรารับโกรทฮอร์โมนเต็มที่เนาะ ร่างกายเราตื่นมาก็จะสดชื่น
อืม
เรื่องของออกกำลังกายไปแล้วเรื่องของการนอนไปแล้ว
ค่ะ
เรื่องที่สำคัญที่สุดที่
เรื่องกิน
อาหาร
ผมยิ้มไม่ใช่อะไร เกี่ยวกับเรื่องการกิน
โอเค
แหม
นะครับผม
ค่ะ
เรื่องการกินนี่คือแบบชิงถามเลย
ถนัดใช่ไหมคะชิง
ใช่เรียก
ชิง
ถามก่อน
ว่าถนัดมาก
ถาม
เลย
เรียกว่าถนัดมากพี่มุนให้มีวิธีการดูแลลูกเรื่องของการรับประทานอาหารยังไงบ้างครับผมให้น้องทานอาหารประเภทไหนหรืออะไรยังไงครับผม
ของพี่ส่วนใหญ่จะทานอาหารเตรียมอาหารง่ายๆเนาะ แต่พยายามเตรียมให้ครบห้าหมู่นะคะ
อืม อืม
พวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน แล้วก็วิตามินและเกลือแร่
เรื่องการกินปกติอะผมไม่ค่อยเป็นห่วง
ค่ะ
เรื่องผักเนี่ยนะครับพี่มุนเด็กๆจะกินผักไหมอะ
เรื่องผักใช่ไหมคะ เด็กๆอ่าจริงๆแล้วโดยทฤษฎีอะค่ะ
เอออย่างผมอะไม่กินเลยอะ อืม
เด็กๆเขาจะสามารถรับรสผักได้จากนมแม่ตั้งแต่เขาแรกเกิด
คือคุณแม่กินผักแล้วลูกก็คือสมสมมติว่าดื่มนมแม่ก็คือได้รสชาติของผักจากน้ำนมไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ เขาเขาจะได้รับรสของผักไปด้วยใช่ค่ะ อันนั้นคือขั้นแรกที่เขาจะได้รับรสชาตินั้น ซึ่งถ้าแม่ทานอาหารประเภทไหนเขาก็จะได้อาหารประเภทนั้นไป
โอ
แล้วเมื่อเขาโตขึ้น
้
ถ้าเรานำเสนออาหารที่เป็นผักให้เขา เขาก็จะคุ้นเคยกับรสชาตินั้น
ค่ะ
อืม
ลูกๆของพี่มูลนะคะมีปัญหาเรื่องนี้บ้างไหมคะ
มีค่ะ จริงๆเป็นปัญหาเขาเรียกนะปัญหาโลกแตก ทานน้ำนมแม่ครบแล้ว หลังจากนั้นเขาจะต้องเริ่มทานอาหารใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั่นแหละเป็นปัญหาที่จะต้องเริ่มต้นเลยว่าเราจะนำเสนออะไรกัน ว่าเด็กๆเนี่ยเขาก็จะมีการเลือกกินเนาะ
อืม
แต่เราก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาให้เขาค่ะลูกพี่นะคะ
อืม
คนโตอาหารที่เขามักจะกินบ่อยๆ ก็คืออาหารที่นิ่มๆ
อืม
แรกๆเราอาจจะเลือกผักชนิดที่ไม่แข็ง
อืม
ด้วยวิธีเอาไปนึ่งหรือเอาไปต้มค่ะ
อ่า
ให้เขาเคี้ยวง่าย
ค่ะ
จะได้ไม่รู้สึกว่าเขาเรียกนะ เป็นความทรงจำที่ไม่ดีเลือกผักที่มีรสชาติหวานแครอท
อ่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
อ่าแครอทบรอกโคล
บรอกโคลีอย่างเงี้ยค่ะ หีรือฟักทองก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เอาไปนึ่ง
ค่ะ
มันมีรสชาติหวาน
ค่ะ
เขาจะได้รู้สึกว่าประทับใจ
อ่าฮะ
อ่ะ เมื่อครั้งแรกกินได้ ครั้งต่อไปเขาก็จะอยากกินซ้ำ
อืม
อืม
อาหารที่เราทานนะคะควรจะเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างเช่น ถ้านั่งกินข้าวกันสามคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทานอาหารประเภทเดียวกัน
อ๋อ
ถ้าลูกๆเห็นคุณพ่อคุณแม่ทานอาหารอะไร เขาก็รู้สึกว่าอยากจะทำตาม เด็กๆเขาจะชอบการเลียนแบบอยู่แล้ว
อ่า อืม
เราก็อาจจะเชียร์เขานิดนึง
ค่ะ
ถ้าเขาทำได้ทานได้เราก็ชื่นชมเขา
อ่า
เขาก็รู้สึกว่าอยากทาน
ใช่ผมว่าอันเนี้ยเป็นเป็นคีย์หลักเลยนะที่แบบว่าทำให้น้องหรือว่าเด็กๆอยากกินข้าวคือการที่แบบครอบครัวเราอบอุ่น
อ่า
อ่ะกินข้าวพร้อมกันอ่าแล้วก็มีการสอดแทรกอ่าให้ความรู้เรื่องผักแบบว่าเอ้ยแบบนี้กินนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่พี่มุนทำอ่ะผมว่าดีเลยนะครับผมอืม
ค่ะ แล้วยังมีสาเหตุอื่นๆอีกบ้างไหมคะพี่มนต์คะ
อืมยังมีสาเหตุอื่นๆนะคะ อย่างเช่นบางทีถ้าเขาไม่สบาย
อ่าฮะ
เขาเด็กหลายคนก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากกินอาหาร
อืม
ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นแค่ชั่วคราวนะคะ พอเขาหายป่วยแล้วเขาก็จะกลับมาทานอาหารได้ปกติเหมือนเดิมหรือในกรณีเด็กบางคนเขาติดเล่นเนาะ
อืม ค่ะ
เราอาจจะหาจานชามที่เป็นตัวการ์ตูนหรือเป็นตัวละครที่เขาชอบเงี้ยค่ะอย่างที่บ้านพี่ก็จะมีช้อนหมีภูคู่หนึ่ง
ค่ะอืม อ่า
อืม
อ่าเมื่อเขารู้สึกว่าอ่านี่นะช้อนหมีภูเป็นช้อนประจำตำแหน่งเขาอ่าเขาก็จะอยากทานกับช้อนหมีภูแต่ถ้าเด็กบางคนไม่หิว
อ่า
อันนี้ก็ไม่ต้องไปบังคับเขานะคะ
ไม่หิวเลยเออไม่หิวเลย
ถ้าเขาหิวเดี๋ยวเขาจะขออาหารเอง
สมมติว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่กำลังรับชมอยู่นะครับผมเอ่อรู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่อาติดเล่นเกินไป
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับทานอาหารระหว่างมื้อ
ไม่สบ
ไม่
ไม่ส
าย
สบาย
บาย
แล้วก็จริงๆก็ยังไม่หิวจริงๆนั่นแหละ
อ่าจริงๆก็ยังไม่หิวจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วคือดูสาเหตุที่น้องเป็น
ค่ะ อือฮึ
และแก้ให้ถูกต้อง
อืม
นะครับผมเนาะค่อยๆดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
อือฮึ
และแก้ที่ต้นเหตุอันนี้คือจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายนี้แล้วกันอยากให้พี่มูลเนี่ยได้ฝากอะไรคุณผู้ชมนะครับที่อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ อืมเราในฐานะคุณพ่อคุณแม่นะคะ เรารักลูกเราห่วงลูกเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องจัดเตรียมอะไรที่เหมาะกับสถานการณ์ให้กับเขาเนาะ อย่างง่ายๆของเราก็คือเตรียมแมส เตรียมเจลล้างมือ เตรียมแอลกอฮอล์เนาะ ถ้าเขาไม่ป่วย ร่างกายเขาก็จะแข็งแรง เขาก็จะเติบโตสมวัย แล้วก็สุขภาพดีตลอดไปค่ะ
อืม
อืมนะครับผมครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปรายการดีๆของเพื่อนเพของเรานะครับจนถึงตอนนี้นะครับผม
ใช่ ค่ะ
อย่าลืมนะครับแชร์คลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับที่จะนำเภสัชกรนะครับผมมาพูดคุยง่ายๆสไตล์เพื่อนเพนะครับผม
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะส่งต่อความรู้ดีๆให้กับคนรอบข้างที่คุณรัก
คน ใช
อ่า
่
นะครับผมเนาะเพราะว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นเพื่อนของคุณนะครับคอยดูแลทุกที่ทุกเวลาครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อน
อ่า
แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำหรับเพื่อนใหม่ของเราสามารถกด subscribe หรือกดติดตามเพื่อให้ความรู้ดีๆส่งถึงมือคุณเป็นประจำ
เพราะเราห่วงใยคุณ